BG Language Center พัฒนาการสื่อสารนอกห้องเรียน วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ บี จี พี ยู Shop ชั้นหนึ่ง อาคารสำนักงานใหญ่ ภายในบริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน หรือ BG โดย BG Language Center และส่วนการเรียนรู้และพัฒนาบุคลากร BG จัดกิจกรรมพัฒนาการสื่อสารภาษาอังกฤษนอกห้องเรียน โดยมีมิสเตอร์เดวิดแมคเคนซี่ทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนภาษาอังกฤษให้กลุ่มพนักงานที่เข้าเรียนในโครงการนี้ สำหรับรูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอน เป็นการจำลองสถานการณ์เสมือนจริง หรือ Role Play ในหัวข้อ Going Shopping เพื่อพัฒนาทักษะด้านการฟังและการพูด เสริมสร้างความมั่นใจ สู่การพัฒนาทักษะการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนจะได้รับบทบาทสมมุติ ว่าเป็นผู้ขายและผู้ซื้อสินค้าทำการจำลองสถานการณ์ซื้อขายสินค้าโดยใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ภายใต้สภาพแวดล้อมจริงในพื้นที่ บี จี พี ยู Shop เพื่อฝึกฝนให้ผู้เรียนเกิดความเคยชินในการใช้ภาษาอังกฤษนอกห้องเรียน เกิดความมั่นใจในตนเองและกล้าที่จะสื่อสาร อีกทั้งยังเป็นการลดแรงกดดันจากชั้นเรียน มาผ่อนคลายกับกิจกรรมภายนอก ให้ผู้เรียนสนุกสนาน และไม่เกิดความเครียดและความเบื่อหน่ายในชั้นเรียนอีกด้วย